เดี๋ยวนี้เนี่ยในโลกเดทออนไลน์มันมีเทรนด์แปลกๆ อย่างหนึ่งเกิดขึ้นครับ คือการมีความสัมพันธ์เนี่ยกลายเป็นเรื่องน่าอายไปซะแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกจิตวิทยาเบื้องหลังเรื่องนี้กัน
เรื่องมันเริ่มมาจากพาดหัวข่าวอันหนึ่งของ Vogue ที่กลายเป็นไวรัลเลยนะครับ เขาถามคำถามที่แบบจี้ใจดำวัฒนธรรมการเดทสมัยนี้มากว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้การมีแฟนมันน่าอายไปแล้วเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเนี่ยแหละครับ คือปริศนาสำคัญเลย คือเราจะเห็นอินฟลูเอนเซอร์หรือคนดังหลายคนเลยนะ ที่ออกมาพูดในที่สาธารณะเหมือนกับว่า เออ อยู่เป็นโสดเนี่ย ดีแล้วเป็นเพื่อนกันนะ แต่พอไปดูชีวิตส่วนตัว อ้าวเขาก็มีแฟนกันอยู่นี่นาอีกช่องว่างตรงนี้แหละครับ ที่เราจะมาหาคำตอบกันว่ามันคืออะไร
โอเค เพื่อจะเข้าใจเรื่องที่ดูเหมือนเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อย ไปดูคำอธิบายที่มันฝังรากลึกอยู่ในเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์เราเลย มันมีแนวคิดทางวิทยาศาสตร์อันหนึ่งครับที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย เขาเรียกว่าการแข่งขันภายในเพศเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ การแข่งขันกันเองของคนเพศเดียวกันเพื่อแย่งคู่ครองนั่นแหละครับ แล้วโดยเฉพาะในผู้หญิงนะ การแข่งขันนี้มันจะแบบแนบเนียนมาก ไม่ได้สู้กันตรงๆ แต่เป็นไปในทางอ้อม
และจุดที่มันน่าสนใจมากก็คือตรงนี้แหละครับ มันคือความแตกต่างระหว่างเหตุผลที่เราพูดออกมากับแรงขับที่ซ่อนอยู่ข้างใน ตามหลักวิวัฒนาการ คือปากเราอาจจะบอกว่าโอ้ยอยากเป็นเพื่อนกับคนโสด อยากให้กำลังใจ แต่ลึกๆแล้วในระดับจิตใต้สำนึก มันอาจจะเป็นการลดจำนวนคู่แข่งในตลาดหาคู่ไปในตัวนั่นเอง เห็นไหมครับว่ามันต่างกันเลย เอาละแล้วไอ้แรงขับเคลื่อนโบราณที่ว่าเนี่ย พอมาอยู่ในยุคปัจจุบัน ในโลกโซเชียลมีเดีย มันแสดงตัวออกมาในรูปแบบไหนกันบ้าง เรามาดูกันครับ
นี่คือกลยุทธ์ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ในยุคนี้เลยนะครับ อย่างแรกเลยคือการโปรโมทวาทกรรมว่าผู้ชายห่วย หรือ men are trash หรือการไปโฟกัสกับเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรียกว่า red flags หรือ icks มากเกินเหตุ ไปจนถึงการตั้งมาตรฐานการแต่งงาน การเป็นแม่ที่แบบสูงจนแทบเป็นไปไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งการสนับสนุนสไตล์บางอย่างที่ไม่ดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็ตอกย้ำว่าความสำเร็จในชีวิตของผู้หญิงคือเรื่องงานเท่านั้น ทั้งหมดนี้มันเหมือนจะกีดกันคนอื่นออกจากเส้นทางความสัมพันธ์ไปโดยไม่รู้ตัว แล้วมันมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คือคำว่าความเชื่อฟุ่มเฟือย หรือ luxury beliefs ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือไอเดียหรือความเชื่อที่ถ้าคนรวยหรือคนมีฐานะพูดออกมาเนี่ย มันจะทำให้เขาดูดี ดูมีระดับ แต่ถ้าคนทั่วไปหรือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเอาไปทำตามจริง ๆ กลับจะสร้างผลเสียให้กับชีวิตของเขาซะงั้น ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ คือคนกลุ่มที่โปรโมทความเชื่อแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขามักจะมีทางหนีทีไล่อยู่แล้ว เขามีเงินมีทับทรัพย์พอที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบแย่ๆได้ อย่างเช่น ไปฝากไข่ไว้ก่อน หรือใช้วิธีอุ้มบุญ มันเลยกลายเป็นว่าคนที่รับสารแล้วเชื่อตามโดยที่ไม่มีต้นทุนเท่าเขาเนี่ย ต้องเป็นคนรับผลกระทบไปเต็มๆ
มาถึงตรงนี้เราคงต้องกลับมาตั้งคำถามกันแล้วล่ะครับว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นกันบนโลกออนไลน์ที่เรียกว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยตกลงแล้วมันคือการให้กำลังใจกันจริง ๆ หรือมันเป็นแค่กลยุทธ์บางอย่างกันแน่
มันมีแนวคิดเรื่องการหลอกตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะหลอกคนอื่นได้เนียนที่สุดก็ต่อเมื่อเราหลอกตัวเองสำเร็จไปแล้ว หมายความว่าไง หมายความว่าคนที่กำลังทำพฤติกรรมพวกนี้อยู่ เขาอาจจะไม่ได้มีเจตนาร้ายเลยนะ เขาอาจจะเชื่อสุดใจเลยว่ากำลังช่วยเหลือคนอื่นอยู่จริง ๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังทำตามสัญชาตญาณการแข่งขันที่มันฝังลึกอยู่ข้างใน ลองดูตารางนี้เปรียบเทียบกันสิครับ มันเห็นภาพชัดมากเลยนะ ระหว่างวัฒนธรรมแห่งการหลีกเลี่ยง กับวัฒนธรรมแห่งการชี้แนะ เราจะเจอคอนเทนต์ประเภท สามร้อยห้าสิบ เหตุผลที่ไม่ควรมีลูก หรือเจอแบบนี้เลิกเลย เต็มไปหมด แต่คอนเทนต์แบบนี่คือสัญญาณของคู่ที่ดี หรือวิธีสร้างสมดุลระหว่างงานกับครอบครัวเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ มันน่าคิดนะ ฉะนั้นข้อสรุปสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ สิ่งที่เราเห็นกันบ่อยๆ เราถูกเรียกว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้หญิงบนโลกออนไลน์ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นแค่การแสดงออกรูปแบบใหม่ของแรงขับเคลื่อนการแข่งขันที่มีมาแต่โบราณ ซึ่งทำงานโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ สุดท้ายนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดนะครับว่า ในโลกออนไลน์ที่ทุกอย่างมันดูซับซ้อนไปหมดแบบนี้ เราจะมีวิธีแยกแยะได้ยังไงว่า อันไหนคือการสนับสนุนจากใจจริง และอันไหนคือกลยุทธ์การแข่งขันที่แฝงตัวมาในรูปแบบใหม่